เหมือนรูไม่ตรงอ่ะ ยังไงก็ติดประกับเนี่ยเพื่อนๆมันต้องถอดนี้ออกก่อนตัวประกับนี้นี่ครับเพื่อนๆมีปัญหาแล้วเกลียวล็อก มีความบึกบึนพอสมควรเลยครับเนี่ยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดเดินทาง Passion Journey ครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเติมของแต่งให้กับน้อง Seahorse ของเราด้วยการใส่ Crash Bar Ring Crash Bar นี้จากร้าน ตูนสุทธิสารนะฮะเป็น V3 ก็คือมันจะกันถึงข้างบนเนี้ย เนี่ยครับ แล้วก็ที่ให้มาก็จะมี crash bar เนาะแล้วก็จะมีนี่ตัวน็อตแล้วก็บูท เราก็จะมาใส่กับตรงนี้ นี่ คือใส่เข้ากับที่พักเท้าของ Revolution เลยนะ ครับเดี๋ยวเรามาดูว่าใส่ได้ไหมเพราะดูจากภาพ มันเหมือนมันติดด้วย <laughs> เดี๋ยว ยังไงเอาไงดีเดี๋ยวลองทาบนี่นะขามัน เข้าตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เหมือนรูไม่ตรงอ่ะ เนี่ยมันจะเหลื่อมๆกัน เอาไงดีวะ เนี่ยก็ส่งไลน์คุยกับทางร้านไม่ใช่ไลน์ดิข้อความก่อนซื้อก็เน้นว่ามันใส่ได้นะใส่ได้ชัวร์เนี่ยก็ขาตรงเนี้ยติดเห็นปะ ยังไงก็ติดประกับ ส่วนตรงนี้ต้องถอดออกนี่ร้านแนะนำมาแล้วว่าต้องถอดอันนี้เข้าใจแต่ตรงเนี้ยเขาบอกไม่ต้องถอดแต่ไม่ถอดมันก็ติดสิ อันนี้ของพักเท้า Revolution ตัวใหม่นะครับ ร้านก็คุยแล้ววะเดี๋ยวขอลองถอดดูก่อนแล้วกันครับ เนี่ย ครับ มันก็เหมือนจะพอดีนะแต่มันต้องขันน็อตอะ เดี๋ยวเราถึงจะรู้อะ เดี๋ยวลองขันน็อตดูครับ ลองอันนี้เข้าไปก่อน ตรงนี้ แล้วก็ขามา ต้องอย่างนี้จับนี้ ระวังขูดข้างล่างอะไม่มีอะไรกันเลย ไม่พูดได้เลย อ้ายลืมถอดตัวนี้ มันจะได้วะ เดี๋ยวลองถอดตัวนี้ออกก่อนเนี่ยเพื่อนๆมันต้องถอดนี้ออกก่อนตัวประกับนี้เพราะว่าตัวขาเมื่อกี้มัน จิ้มมานี่เลยตัวที่มันจะมาจับตรงเนี้ยเนี่ย มันเลยต้องเอาแกะตัวนี้ดูก่อนให้มันใส่ให้ได้ก่อนตอนแรก คือคุยกับร้านตอนแรกเขาบอกว่ามันใส่ได้เลยตัวล่างไม่ต้องถอดแต่ดูแล้วยังไงก็ต้องถอดครับ โอเคครับเดี๋ยวถอดเสร็จแล้วลองใส่ดูส่วนประกับไอตัวที่พักเท้าข้างบนเนี้ย นะครับไอทางนี้ดินี่ ตัวเนี้ยเขาทางร้านบอกให้เอาออกอยู่แล้วแต่แรกนะครับมันใส่ไม่ได้เนี่ยฮะไอสองรูเนี่ย ที่เดิมมันอยู่นี่ เราก็เอารูกลางเนี่ยเลื่อนจากเดิมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราเอารูกลางเนี่ยมาใส่แทนนี่ให้รูเนี้ยมันเหลืออยู่ เราก็จะใส่ตัวเนี้ยตัวยึดขาเข้ามาได้ นะครับเนี่ยเราแค่ยึดตัวเดียวเราก็ใช้ประกับได้เหมือนเดิมไม่ต้องเฉือนไม่ต้องทิ้งด้วย ค้นพบนี่มันเพื่อนๆ ใส่ได้เว้ยเฮ้ย คือมันจะปูดๆขึ้นมาหน่อยนะเนี่ยอันนี้ที่เราขยับมาเนี่ยอันนี้ วิศวกรรมออกแบบเองสไลด์ประกับเอาไม่ต้องเฉือนไม่ต้องสไลด์ทิ้งด้วย แล้วก็เดี๋ยวน็อตยึดน็อตตัวนี้อีก2ตัวแล้วก็น็อตตัวนี้ น็อตหลักตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับส่วนประกับเนี่ยจะใช้สไลด์น็อตสไลด์รูเหมือนกันน่าจะได้ แบบเนี้ย รูเดิมมันอยู่เนี่ยเห็นไหมที่ผมบอกมันติดถ้าเราไม่เอาออกมันใส่ขาไม่ได้อยู่แล้ว เราก็จะสไลด์มาอยู่ตรงนี้ นี่แล้วก็ให้รูมันฟรีแล้วเราก็ใส่2รูเนี่ยรูนี้กับรูนี้พอ2รูแค่นี้แหละเราก็ปล่อยฟรีไป2รู เท่ากับเราก็ไม่ต้องทิ้งประกับด้วย นี่ได้ทั้งประกับ2อันเลยเดี๋ยวเรามาใส่ดูครับหลังจากเสร็จครับ นี่ครับเพื่อนๆมีปัญหาแล้ว เกลียวล็อก มันน่าจะล้มตอนพยายามฝืนใส่ไอ้เนี่ยค้างเลยใส่ได้แค่เนี้ยน่าจะเป็นเกลียวมันเอียงแล้วอะครับเดี๋ยวหาวิธีก่อน ตอนนี้โอ้มองไม่เห็นตอนนี้มาแก้ไขฮะโดย เฮียบอยอีกแล้วนะครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็มาใส่เลยแล้วกันอยู่ใกล้ช่างปลอดภัยสุด <laughs> อันนี้เกิดอะไรขึ้นครับกับน็อต
เกลียวมันเอียงนิดหนึ่ง
นะฮะอย่างเพื่อนๆลองใส่ ต้องมาใช้อุปกรณ์ ปั่นเกลียว ครับในที่สุดถ้าไม่ได้เฮียบอยนี้เราก็จะเสีย crash bar ข้างเดียวตลอดนะครับเมื่อกี้เกิดจากอะไรนะเกลียวล้มเนาะทั้งน็อตทั้งรูอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับให้เฮียบอยช่วยนะฮะ โอเคครับสำหรับ crash bar ตอนนี้เราก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อคืนมันมืดไปหน่อยไม่สามารถถ่ายได้เลยมาถ่ายอีกวันหนึ่งนะครับ สำหรับตัว crash bar ใส่เสร็จแล้วก็มีความบึกบึนพอสมควรเลยครับเนี่ยครับ ดูใหญ่เงี้ยจุดจับสปอตไลท์ ก็น่าจะจับได้หลายจุดนะฮะอันนี้ของ V3 ของตูนสุทธิสารนะครับ ก็จากการแก้ไขเมื่อวานทั้งน็อตทั้งอะไรนะฮะอันนี้น่าจะเห็นชัดกว่า แล้วก็เราก็จะใส่ตัวกันสไลด์ ของเขาเหมือนกันจะใส่ตรงนี้ กับตรงนี้ ส่วนตรงนี้ผมใส่ของโมโตวูฟอันน้อยกว่า นิดนึงครับแล้วเราค่อยไปใส่เป็นไอ้ crash bar ไอ้สปอตไลท์ข้างหน้า สักจุดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับผม โอ้มันดูบึกขึ้นเยอะเลย นะฮะและนี่มีที่จับขวดน้ำแล้ว <laughs> นะฮะ โอเคครับผมก็เท่าที่เห็น ก็รถดูใหญ่ขึ้นนะ ก็ขอขอบคุณสถานที่ครับร้านพาริสนะครับในการให้มาจอดถ่ายนะครับบรรยากาศร้านกาแฟดีมากครับใกล้บ้านผมด้วยไม่ใช่อะไรนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามช่องชีวิตติดเดินทาง Passion Journey นะครับสำหรับการเติมของแต่งอะไรเพิ่มเติมก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกครั้งเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ